เป็นแนวแซ่บ ทอดกล้วย อ๋อตกพืชผักหลายเลยมื้อนี้ มีแต่แนวสดๆทั้งนั้น หมากบวบ
หน่อไม้ไผ่หน่อไม้ไผ่ เดี๋ยวอันนี้ใช่ปะ
บ่าวสอน เกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สุคนน้องตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านหนองสะพัง เมืองไซบุรีแขวง Savannakhet เนาะ คลิปนี้จะพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวตลาดนัดบ้านนาทราย เมืองอุทุมพร แขวง Savannakhet คือกัน ตลาดนัดตอนบ่ายวันเสาร์ อาทิตย์หนึ่งเปิดเทื่อหนึ่งเนาะ บ่าวสอนเดินทางมาจาก พุละทางหนองบกเนาะ ลัดมาทางแก้งกระเบาแล้วก็ ออกมาทางสามแยกบ้านนาทรายเนาะ สิไปเบิ่งอาหารการกิน ว่ามื้อนี้เพิ่นมีหยังมาขายแน่เนาะ ผ่านมาบ่าวสอนก็เคยพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวหลายเทื่ออยู่เนาะ ระยะนี้ก็เป็นระยะฤดูฝนเนาะอาหารการกินน่าจะหลาย ไปติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้อง
น้องนี้เสียทีที่เป็นแม่ห่าง ผัวป่าปล่อยวางให้เป็นห้างของโสดเดียวได้
ฮอดแล้วตลาดนัดนาทรายเนาะพี่น้อง โอ้ของอยู่ของกินหลายมานี่
ทีมน้องไป
แต่ว่าพี่น้องเขาเพิ่นยังบ่ทันได้มาเลาะหลายเทื่อ
ผัว
พ่อค้าแม่ค้ามาก่อนเนาะ
แสนเสียดายความฮักเคยมี
โอ้มีฮอดบั้งไฟ
ฮอดมือนี้สาม
หมักหุ่งผักกะหล่ำเนาะ
ีคงคิดดีแล้ว
เบี้ยไม้ก็มีหมักแตงก็มีระยะนี้เริ่มมีหมักแตงแล้วพี่น้องหมักแตงจริงแตงลายอาหารธรรมชาติก็มีนะอยู่โซนด้านในเนาะอาหารธรรมชาตินะข้าวจี่สาลี่ผักพืชผักเป็นแนวแซ่บผักหยังนี่แม่ผักก้านจองไปลวกกินเนาะขายมาเท่าไหร่มัดละห้าสองมัดโดยเอาสองมัดอันนี้ผักหยังอันนี้ก็ลวกกันเนาะอันนี้ผักหยังก็ผักบุเอานั่นแหละสองมัดสดขนาดเนาะผักเจ้าเนาะบ่สดขนาดวะผักธรรมชาติเนาะโดยผักกะเลดอกผักก็มีนะหวายมักน้ำเต้าบ่ยาย
โดยมาน้ำเต้า
อ่อนบ่
อ่อนอยู่
เจ้าขายเท่าใดโอ้ขาย4 หน่วย 10,000เอาไปลวกเนาะลวกจำแจ่วเอามา 10,000 ซะเอาของไผของแม่เพิ่นบ่โอ้มา 10,000 <laughs> โอ้น้ำมันน้ำเต้าลายเด้อนี่
พากิน
บักม่วงได้ทงเท่าใดโอ้บักกะหลายเนาะ 10,000 กีบปีนี้บักม่วงหลายบักน้ำเต้าหลายเลยโอ้ตลาดใหญ่พอสมควรเนาะเสื้อผ้าของอยู่ของกินเพียบทอดกล้วยขายเป็นวีก็ขายบ่วีเท่าไรวีหนึ่ง 10,000 กีบงามเนาะงามดีแล้วนี่วีหนึ่ง 10,000 เนาะเอาวีหนึ่งเด้อเอาวีนี้สุกคักเนาะสุกพอดีเลยตัวดินก็มีคักๆทอดกล้วยป่ะเนี่ย
แม่น ตัวทอดมัน
สดๆเลยขายปิ้งขายจามก็มีเนาะโซนในอาหารธรรมชาติโดยเฉพาะพืชผักกุ้งหอยปูปลามีหมด ก็ตกพืชผักหลายเลยมื้อนี้ มีแต่แนวสดๆทั้งนั้นเนาะ ผักบงผักอีตู หมักม่วง
ซื้อเด้อดูกบเด้อใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว
นะ หัวกบเนาะ
<laughs> ดูกบ
อ๋อแนวกินหลายเลย บ่จักแนวซื้อเลยบัดนี้หลายขนาด เห็ดเพาะก็มีอีก พอดีแกงเนาะ โดย เห็ดเพาะหน่อไม้ มักบวบ มัดเท่าไรเอื้อย
10,000
มัดละ10ยังอ่อนเนาะ อ่ะมัดหนึ่ง บวบอ่อน
อ่อนเก็บสด
หมักฮุง โดยมีเราหมักฮุงนี่ มีอยู่ โอ้ยขอบใจขอบใจพุ่นน่ะ ผักแวนเนาะผักแข้งก็มี แม่นไปสั่งใหญ่
หน่ออ้อยบ่หรือหน่อเรา
น้อยอ่ะ
อันนี้นะ
โอ้
อันนั่งใช้มัน
บ่เคยเห็นจักเทื่อ <laughs> หน่อพุก หน่อไม่ไล่เนาะ โอ้ก็ออกไวแท้ว่ะ
มันซุ่มฝนตกดุทำไม สิบ
ออกไวอะไร
ก็ว่าบอกว่าทงสิบ
โอ้ยเราขายให้ไม่ม่วน
มกมีซังกันนะฮะ
ก็บ่อยู่
หน่อไม้ มกจากพัน
มุกห้าสามมุกสิบ
มก
3 มุก 10ก็ได้
หน่อไม้ ไม้ไผ่บ่
บ่แม่นน้ำไม้ไผ่ได้น้ำไม้บง
ของไผ่ซะ
ไม่ค่าบ่อยู่
เอ้า
เออมาผ่ากแล้วไปเอื้อน
ไม่ค่า
เอ
มี
อโดย
โอ้ยผู้ไปเจอถ้าผู้ก็ได้มุกหน่อไม้หน่อไม้ไผ่หน่อไม้ไผ่
ซีมจากมกหนึ่งนี่นะ ฮะเฮาซีมให้เฮาซีมจากมกหนึ่ง
เราหมักซีมน้ำไม้ไผ่
ซื้อคนละห่อแหละเจ้ากับซีมคนละเจ้า
ซีมคนละเจ้าบ่
แล้วก็ซีมคนละเจ้า
มาซะ
เอามุกใดก็ได้เนาะ
มกใดก็ได้
คนละมกเอามา ของไฟแซ่บมามื้อหน้า เอาของผู้นั้นมานี่
โดย
ช่องเพจว่าจังได
ของเฮาบ่ สอนออนทัวร์ มาตลอดอยู่ตลาดนี่ มัก มีอาหารธรรมชาติเทื่อบ่หลายปานนี้ มื้อนี้หลายขนาด โดย
บางมื้อแห้งบ่มีบ่อนนั่งเลยแม่ค้าก็เดี๋ยว
โอ้คักอีหลีซะไปแล้วเข้าใจยายหัวหน้าโซนนี้ก็หลายขนาดหน่อไม้ก็มีพืชผักอาหารธรรมชาติสดๆทั้งนั้นเนาะไปแล้วเข้าใจเอ้ยประเภทเครื่องสำอางก็มีเนาะสบู่ยาถูแข้วมีหมดเกิบก็มีนี่อาหารทะเลซี้นหมูซี้นเป็ดซี้นไก่ก็มีเนาะร้านขายเสื้อผ้าก็มีนะจะเป็นชุดอย่างชุดชนเผ่าผู้ไทยบ่มีทั้งสิ้นทั้งเสื้อเสื้อดำหม้อนิล
โมก็หมักละ10ติ
โอ้แตงโมเนาะแตงจริง
รู้แต่เราตา จ่ออะไรมักละ10เป็นยังมาถึกแท้
ขายธงจักสิบ
มักอันทงละ10
โอ้ธงละ10,000 สามหน่วยเนาะ
กินเดียวมัน
ธงละ10,000
แกงเฮ็ด
เอาแตงแกงแฮดบ่
แตงแกงเฮ็ดอันนี้ค่ะ
โอ้เริ่มมีละครับ
เดี๋ยวอันนี้ใช่ปะ
มื้อนี้อากาศโคตรร้อนเลยพี่น้อง ต้นเดือน6หรือว่าต้นเดือนมิถุนาแต่อากาศยังร้อน
สั่ง
เอาเด้อ
ขาหมูมาเบิดพุ่นตั้งแต่นั่น
กระติบข้าวก็มีพี่น้องมีทั้งหน่วยใหญ่หน่วยน้อยเนาะเอาละเด้อโดยผักละไปลวกมื้อแลง นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศตลาดนัดบ้านนาทรายเนาะเมืองอุทุมพรแขวง Savannakhet พี่น้อง สุดยอดอาลีพี่น้องตลาดนัดบ้านนาทรายเนาะของอยู่ของกินลายขนาดเนาะ มาแวะมาจับจ่ายซื้อขายได้เนาะที่แคมทางเลขที่3ใต้ เปิดทุกๆตอนบ่ายวันเสาร์หาแรงเนาะ สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี